ยังมีวันหนึ่ง มีวันหนึ่งเด็กใจวงไป มัน หามันในป่าเหล่าขุดไต มาสองหัว ยาวศอกออกมา ไปอีก ปะใส่ตุนถูกเหี้ยว ปากรู พอออกมาแล้วกำ อืม ปากรู นี่เขี้ยว เด็กใจวงก็ นึกว่ามันยินดีสู้ห่อ แล้วก็ปล่อยที่ใกล้ปากรูแล้วมันก็เดินรอบ เด็กใจวงหนึ่งรอบแล้วมันก็เข้าใน ในรูที่เก่าแล้วเด็กใจวง ก็เอามัน หัวหนึ่งใส่ เบี้ยงแตนตุนฮือเจ้าของเหี้ยวได้กินมัน แตนเพื่อบ่ฮือเป็นหนี้ เจ้าเหี้ยวเพราะหัวบาปแล้วกลับมาบ้าน อู้ฮือพ่อแม่ฟัง ว่าเฮาไปขุด กินมันได้สองหัวแล้วไปหันใส่ตุนถูกเหี้ยว ยังบ่ตาย ดิ้นอยู่ เฮาอินดูมันเฮา ก็ปล่อยตุ่นจากเหี้ยวแล้วกลับมา พอหน้าตุ่นมันก็สู้ห่อ เฮาแล้วเฮาก็ปล่อยที่ปากคู ตุ่นก็เดินรอบตัวเฮาแล้วก็ เข้า รู ที่เก่าแล้วเฮาก็ มันที่ขุดใส่เหี้ยวแตนตุ่นให้เจ้าเหี้ยวได้กิน มันแตนตุ่นพ่อแม่ก็ ไข้หัว แม่ หาว่าตุ่น แค่หัว ตุ่นมันก็ร้อง ชูชี่ชูชี่อย่างนั้นแหละ และ แล้วแม่ก็ว่าดีแล้วว่ามึงใจบุญ ต่อไปฮือ ลูก ปลอดภัยใจกว้าง และมีบุญสมปานกว้างขวางไปหน้าเถอะ ลูกเคย ปีนี้พศ ได้สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปีเต่าเสร็จปีนี้ทำให้ เรา บารมี ห้วยหลวงพันได้เข้ามาใส่หลอง สี่สิบห้าหับเป็นเชื้อสองหับต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกเด็กใจวงอายุได้สิบเอ็ดปีกาไก พ่อแม่ไปทำไร่ ตินดอยโห้งหินผาเนื้อ วันตกบ้านเดือนสี่ลงมือเพี้ยวถังไร่เด็กใจวงก็ไปตัว ช่วยพ่อแม่เอาน้ำและตักน้ำหนอง และน้ำดิบ ส่งให้พ่อแม่กินทำไร่และ ช่วยพ่อแม่เพี้ยวถังไร่แล้วถึงเดือนหกคืนสิบสามค่ำเด็กใจวงก็ขอกับพ่อแม่ว่าเฮาขอไป เข้าวัดอยู่กับนาตุพุทธวัดแม่ปิงเหนือ พ่อน้อยจันตะกับแม่บอกแก้วก็ยินดี ว่ามึงจะไปเรียนหนังสือ กับนาตุพุทธก็ไปเถอะกูยินดีกับมึง แล้วพ่อก็เอาข้าวตอกดอกไม้ทุบเตียน ป้าเด็กใจวงไปส่งที่วัดแม่ปิงเหนือ มอบเด็กใจวงให้อยู่ กับนาตุพุทธนาตุพุทธก็รับว่า พี่เขยเอาเด็กใจวงผู้เป็นหลาน นี่มาฮือเฮาเฮาก็จะก้อยสอนไป ถ้าเฮาบ่ได้อยู่ก็จะบอกคือตุกันทาหรือตุพรม สอนหนังสือช่วยกันไป ส่วนตัวเฮานี้บางทีก็จะไปช่วยครูบาศรีวิจัยสร้างศาลาบ้านปัง ถ้าเฮาอยู่ก็จะสอนไป นาตุพุทธรับแล้ว พ่อน้อยจันตะก็กลับเมื่อบ้านเด็กใจวงพ่อตัว โกนปอ ป้อ ปิกบันน้ำตาปอตก เพราะง่อมหาป้ออินดูป้อกับเมือบ้านคนเดียว บ่มีหมู่เด็กใจวงก็อยู่กับนาตุพุทธ เรียนหนังสือเขียนอ่านไป <coughs> ทุกวันเจ้าคำและปฏิบัตินาตุพุทธทุกวัน พญาก็ปึกเรียนหนังสือก็จำบ่ได้ เด็กใจวงก็ เจ้าคำจนดึกดื่น สี่ห้าทุ่ม ไหวหน้านบที่นั่งอาจารย์แล้วไปนอนหลับถึงตีสี่ก็ลุกมาช่วย <coughs> หน้าล้างตา <coughs> แล้วเข้าไหว้พระเจ้าและกราบครูบาแล้วก็เอาน้ำคุไปตักน้ำตามา ให้น้ำต้นพระเจ้าและน้ำต้นครูบาแล้วก็เอาไปกินพระเจ้าแล้วเอาน้ำต้นหนึ่งกับไม้สีฟันผ้าเจ็ดนากระโถนไปไว้ที่ปลายตีนครูบา กันตั้นตื่นมาจะได้สวยหน้าล้างตา เมื่อเจ้ากันสำเร็จแล้วก็เอาผ้าวิสิตและ เบาะไปปูที่นั่งอาจารย์สอนแล้วเตรียมตัว แล้วก็เข้าไปกราบที่นั่งครูบาอาจารย์แล้วหันหน้าออกนั่งพับเพียบแล้วเล่าหนังสือ ตั้งนะโม และสรณคมตั้งเก่าถึงอิติปิโสสัพโตสุปฏิปันโน วันตาไปจนถึงที่เรียนใดทุกวันเจ้าค่ำ เวลาค่ำ ห้าหกโมงเย็นก็สูตรทำวัดเวลา สองสามทุ่มก็ เขียนหนังสืออักขระนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะสิทธังเป็นต้นไป และกะขะกะขะงะจนตลอดที่เรียนถึง ทุกเย็น เมื่อเจ้าก็เรียนวันตา เครื่องบวชจนถึง เจ็ดแปดโมงเช้าก็กราบไหว้อาจารย์แล้วออกมา อาจารย์ก็ไปบิณฑบาตเข้าทุกเช้า ทุกวันถึงเวลานะตุพุทธ อาจารย์สอนบ่อยู่วัดไปตัวครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างวัด ก็มอบมือนตุปันธาและนตุพรมสอนแตน ท่านทั้งสองก็ขี้สวกมาก กันเล็ก ใจใจวงเรียนและจำได้ก็ดี ที่ไหนบ่ได้ก็เขียน จนหลังแตกหลังลายกัน ต้องหนังสือบทถูกก็เขียนเขียนทุกวันบางวันก็เขียนย่อ เขียนต่างคนอื่นจนไม่แส่ไหวแตกเป็นยู สี่ห้าวันแส่ไหวแตกยีและเส้น เด็กใจวงก็ทนบ่ได้ลักหนีเมื่อบ้าน สอฮือพ่อแม่ฟัง พ่อแม่ได้ยินลูกสอพ่อแม่ก็ว่า เขาเป็นครูตี นาตีจังมัน ตันบ่ลังว่าจักฆ่ามึงตาย คงว่าตันตีสั่งตีสอนฮือลูกทนเอาเตอะ ลูกเคยแล้วฮือ ลูกปิกไปอยู่วัดแถมเตอะ เด็กใจวงก็ฟังกำพ่อแม่ก็ปิกไปวัดแถมเพื่อไปถึงวัด พอค่ำนตุกันทาหัน ปิกมาถึงวัดก็หล่อมาจับแขน เด็กใจวงเอาไม้แส้ไหวตี บ่ยั้งจน เนื้อตัวแตกเลือดย้อยเต็มตัวกันร้องไห้ก็ยิ่งตีหนัก แรงขึ้นกันปล่อยมือแล้วก็เอาสลากไปกวาด ขวงวัดอารามเจ็บก็เจ็บแสบก็แสบ เด็กใจวงก็อดทนไปทำไปจนตัว ขวงวัดถึงเวลาอาจารย์สอนคือนตุกันทาไปไหนบ่ บ่อยู่เด็กใจวงก็มานั่ง กึดนอนกึดว่ากู จักหนีหรือจักอยู่ เด็กใจวงก็ คิดว่า ต้องอดทนไปก่อนบางทีเป็นแต่วิบากกูมี ทำมาจัดก่อนกูทำผิดได้ตี ได้ตีได้ด่าคำหลับสัตว์และคน แต่ชาติก่อนก็บ่ฮู้ ชาตินี้กูก็มาถูกเสถูกค้อนอยู่กะอย่างนี้กูก็ควรอดทนไปก่อน อย่ารีบกลับบ้าน ก้อยห้ำก้อยเฮียนไปก่อนบางทีก็จะให้ก่อนดีลุ้น ก็บ่ฮู้เล็กใจวงก็ ห้ามตัวเก่าก็อยู่ทนไปแถม เด็กใจวงกันหันอาจารย์ก็กลัว ยิ่งกว่ากลัวเสือจนปอสั่นละสาย จนจิตแตกใจฟุ้ง จนจำหนังสือที่เรียนบ่ได้ เสือยังดีกว่าอาจารย์สอนหนังสือ ส่วนเสือหันหรือ หัน หรือได้ยินสายกูมันก็ยังเว้นกูไปนอกทาง เวลากูอยู่เฝ้าไร่ เฝ้าสวนในป่า มันก็ยังมาร้อง เอา เอา รักษากู ทุกวันทุกวันกูมาอยู่กับคน พระคนธรรมแต่ว่ามาขี้สวก ที่กู ตีกู กูก็ยังน้อยยังเด็กอยู่บ่ บ่หูอสัง กูมาอยู่วัดนี้กูก็หวังว่าจะคือเป็นคน หูคนลวกคนแหลมและฉลาด กูเกิดมาอายุกู กำปอได้สิบสองปี อยู่ยังเป็นคนใบคนเหงาบ่ฉลาดเตื้อ ครูบาอาจารย์ก็มาตีกูเหมือนตีงัวตีควายตีหมา บอกกลัวมันเจ็บมันปวด กูก็ยังน้อยหนังกูก็ยังหนุ่ม เอาแส้ไหวตี แหล่งจนเป็น แหล่งจนเป็นห้อย มีดห้อยพระ เออกูนี่ก็เป็นคนทุกข์คนยากลำบากที่สุดอย่างใดก็ดีกูก็ควรอดทนไปก่อน อย่ารีบกลับบ้านนาเด็กใจวงเฮยแล้ว เด็กใจวงก็อดทนอยู่ ปฏิบัติร่ำเรียนไปแถมหลายวันก็ยังมีผู้วิสาข้ามลาวีจนเด็กใจวงตั้งสติบ่ได้มีแต่ร้องไห้ถูกบุบถูกตีบ่ขาดจนปอทรมาน ทนเจ็บทนปวดบ่ได้ เด็กใจวงอยู่วัด ได้ห้าเดือน เป็นเดือน สิบออก หกค่ำเด็กใจวงทนบ่ได้ก็ไปหนีเมื่อบ้านพ่อแม่ก็ พอเสียใจเพราะผู้สั่งผู้สอนบ่อินดูคุณนา ลูกใจแห่งตนพ่อแม่ก็รวดฮือลูกเด็กใจวงอยู่บ้านทำไร่ทำสวนทำนาต่อไปจนณทุพุทธกลับมาอยู่วัดเพราะว่าครูบาเจ้าสิวิใจจนเป็นครูฮือณทุศิษาและณทุพุทธณทุ ก้อนลงไปสร้างพระธาตุแก่นซอยเมืองซอย ปะตุมปะตุม ท่านทั้งสามก็ลงมาอยู่วัดบ้านกอปิงเหนือท่านก็ปาศิษย์โยมทั้งหลาย ปั้นดินจี่ทุกวันแล้ว นาตุพุทธก็ว่าเฮือนาตุกันทา และนาตุพรหมว่าเป็นจะได้บ่อินดูหลานเล็กใจวงมาอยู่ วัดบ่สั่งบ่สอนมันหือดี ดีดีปล่อยมาเคี่ยนมาตีจน เด็กหนีเมื่อบานเพราะตั้นเคี่ยนตีล้ำล้ำไป จนทนบ่ได้เพราะตั้นทั้งสอง บ่อินดูขุนนามันมันก็ เพราะยังเป็นเด็กอยู่บ่รู้อาสัง เราทำอย่างนี้บ่ดีนาตุเฮย แล้วนาตุกันทาและนาตุพรหมก็รักอยู่บ่ว่าอย่างใด ส่วนเด็กใจวงออกมาอยู่กับพ่อแม่ทำไร่ทำนาปีนี้พ่อแม่ก็ไปทำไร่ น้ำดิบป่าไผ่วันตกบัน ก็หนอง ใจที่ นี่ไร่นั่นก็ซ้ำเป็นป่าไผ่ ก่อใหญ่ ก่อหลวงเด็กใจวงกับพ่อน้อยจันตะกับแม่ บ่แก้วก็ปากันไป ล้มไม้ไผ่ทำไร่ที่นั่น อ่านเสร็จยังบ่ถึงเวลาเผาเพราะไฟ เพราะไม้ ในไร่บ่ทันแห้งไฟป่าลาม มาไหม้ไร่ที่นั่นก็ยังไหม้บ่เสียง ไม้ไผ่ก็ยังเป็นก่อ อก็งงกะนาง ถึงเวลาไปฮิบก็ได้จังตุกจังยากเพราะไฟบ่ไหม้ดี ถึงเวลาเดือนเก้า พ่อแม่และเด็กใจวงก็ไปใส่ข้าวให้ ให้น้ำให้จนแล้วถึงเดือน สิบสอง ก็ปากันไปถอนหญ้าให้ทุกวันข้าวก็บ่มีจะกิน ทำไร่ทำนา
ได้ทราบจากท่านอาจารย์เปลี่ยนวัด
บ่เชียง ไม้ไผ่ก็ยังเป็นก่อ อก็งงกะนาง ถึงเวลาไปฮิบก็ได้จังตุกจังยากเพราะไฟบ่ไหม้ดี ถึงเวลาเดือนเก้า พ่อแม่และเด็กใจวงก็ไปใส่ข้าวให้ ให้น้ำให้จนแล้วถึงเดือน สิบสอง ก็ปากันไปถอนหญ้าให้ทุกวันข้าวก็บ่มีจะกิน ทำไร่ทำนา คนเราขวนนั่นแหละส่วนว่าคน ลองเรียกขวนว่าจักขุโสตาคณะจิวหากายมโน จิตตวิญญาณนังนี่ว่าวัตถุอันนี้อันมีกับตัวเราบ่ได้แหละ